สวัสดีนักลงทุนนะครับสรุปข่าวประจำช่วงเช้าแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับกระผมได้ทำการรวบรวมข่าวสำคัญมาให้แล้ววันเสาร์อาทิตย์ต้องแจ้งกับนักลงทุนก่อนนะว่ายังไม่ได้มีประเด็นอะไรที่สำคัญและน่าสนใจครับดังนั้นตลาดก็เลยเคลื่อนไหวกันตามปกติแต่ในช่วงเช้าวันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าราคาทองคำนั้นเกิดการกระโดดแก็บขึ้นมานิดหนึ่งนะครับนักลงทุนครับตรงนี้ไม่ได้มีนัยยะสำคัญอะไรนะกับการดีดขึ้นมาเพียงแค่ประมาณแปดร้อยกว่าจุดแล้วก็ย่อตัวลงไปนะครับปิดแก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอ๊ะจริงๆปิดหรือยังเนี่ยเอ๊ะจริงๆต้องเรียกแถวๆตรงนี้นะโอ้อาจจะยังไม่ถึงแต่ก็นั่นแหละครับไม่ได้มีนัยยะสำคัญอะไรมากมายสำหรับการกระโดดขึ้นมาเพียงแค่เล็กน้อยซึ่งเดี๋ยวเราค่อยกลับมาสรุปประเด็นราคาทองคำกันอีกครั้งหนึ่งมาดูกันที่ข่าวแรกก่อนเลยครับนักลงทุนครับรายงานโดยทางฝั่งของ Forex Life นะครับมีการออกมาคอมเมนต์ของทางนายอุเอดะนะครับผู้ว่าการแบงก์ชาติของธนาคารกลางประเทศญี่ปุ่นครับและหลายท่านถามว่าคุณครับเมื่อเช้านี้ บี โอ เจ ออกมาพูดเนี่ยนะครับเขามีผลกระทบอะไรต่อตัว ยู เจ ไหมคำตอบก็คือว่ายังไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากมายนะครับกับในส่วนของตัวสกุลเงิน ยู เอส ดี Japanese Yen ครับทุกท่านทางฝั่งของผู้ว่าการแบงก์ชาตินายอุเอดะเนี่ยได้ออกมากล่าวเอาไว้นะครับว่ามันก็ยังมีความท้าทายอยู่บ้างนะครับเกี่ยวกับการดำเนินนโยบายการเงินพร้อมทั้งยังกล่าวเน้นย้ำว่าจุดยืนของเราในปัจจุบันเนี่ยเราควรจะยึด เป้าหมายเงินเฟ้อที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ เอาไว้ก่อน และถ้าเกิดว่าในระยะยาวๆเนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปก็ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งครับถามว่าแล้วจะมีแนวโน้มอะไรไหมครับในการประชุมครั้งต่อๆไปทางด้านของ Forex Life นะครับมีการรายงานบอกว่า ทางผู้ว่าการแบงก์ชาตินั้นยังไม่ได้ให้แนวโน้มอะไรกันมากมายนะครับเกี่ยวกับการประชุมในครั้งต่อๆไปแสดงว่าเรายังคงต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดแต่ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับเวลาที่คู่สกุลเงิน ยู เอส ดี Japanese Yen นะครับสามารถกลับมายืนเหนือระดับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ได้แล้ว ผมก็มักจะแจ้งเตือนกับนักลงทุนตลอดเวลาว่า คู่เงิน ยู เจ ถ้าเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดศูนย์ ขึ้นไปขาบายถ้าเคยบายแล้วได้กำไรมาอย่างต่อเนื่องเราจะต้องระมัดระวังกันหน่อยนะพี่นะเพราะว่าถ้า ยู เจ ยืนเหนือ หนึ่งร้อยห้าสิบหก มันมีโอกาสจะโดนทุบกลับลงมาได้ทุกเมื่อเลยครับนักลงทุนครับคำว่าทุบเนี่ยจะเป็นยังไงครับตัว ยู เจ เวลาขึ้นเนี่ยจะขึ้นช้าๆครับจะเป็นลักษณะการขึ้นบ้างลงบ้างขึ้นบ้างลงบ้างแต่ถ้าได้ลงจริงๆจากการแทรกแซงของตลาดแล้วก็เวลาการลงนะแท่งเทียนเนี่ยมันจะใหญ่และยาวมากเป็นแท่งเทียนสีแดงๆเลยเพราะฉะนั้น คนที่เทรดหน้าบายอยู่นักลงทุนต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับโอเคไหมครับทุกท่านอันนี้ชัดเจนนะถือว่าเราได้มีการแจ้งเตือนกันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวของ ยู เอส ดี Japanese Yen และนอกเหนือจากทางผู้ว่าการแบงก์ชาติของญี่ปุ่นก็ยังมีคุณมาไซนะครับถ้าผมสะกดชื่อผิดต้องกราบขอประทานอภัยซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการต้องเรียกว่าอดีตคณะกรรมการของทาง บี โอ เจ ครับเข้ามากล่าวว่า ถ้าฝั่งของธนาคารกลางญี่ปุ่นเราเนี่ยผมคิดว่านะครับน่าจะยังมีพื้นที่ในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับภายในช่วงสิ้นปีนี้ถ้าสมมุติว่าเงื่อนไขเป้าหมายอะไรต่างๆนั้นยังไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปภาษาอังกฤษใช้คำว่า if conditions remain unchanged ตรงนี้ครับทุกท่านแล้วมันหมายความว่าอะไรคุณครับคนนี้พูดแล้วมันมีผลอะไรต่อตัว ยู เจ ไหมคนนี้พูดไม่มีผลต่อตัว ยู เจ ครับแต่มันเป็นสิ่งที่ให้แนวโน้มกับนักลงทุนได้ว่าคล้ายๆกันกับเหล่าบรรดาสถาบันการเงินที่ธนาคารกลางญี่ปุ่นนั้นยังคงมองว่า ไม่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 ครับ เหล่าสถาบันการเงินเนี่ยเขามองว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นจะยังมีโอกาสในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้อยู่บ้างครับนักลงทุน สองถึงสาม ครั้งในปีนี้ก็ให้ระมัดระวังการกลับมาแข็งค่าระยะสั้นของสกุลเงิน Japanese Yen ครับ จบจากทางฝั่งของสกุลเงิน Japanese Yen กันไปนะครับนักลงทุนครับข่าวต่อมาไปดูกันที่ราคาน้ำมันดิบครับ ใครที่เทรดราคาน้ำมันดิบนะผมต้องแจ้งกับนักลงทุนว่าล่าสุดมีรายงานเข้ามาว่า โอเปก Plus ได้มีการเลื่อนการประชุมครับจากครั้งแรกน่าจะเป็นวันที่หนึ่งมิถุนายนตอนนี้เปลี่ยนแล้วกลายเป็นวันที่สองมิถุนายนและก็จะเป็นการประชุมแบบออนไลน์ด้วยนะครับนักลงทุนครับซึ่งก่อนหน้านี้มีกำหนดการประชุมกันที่กรุงเวียนนาแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นออนไลน์แล้วแล้วมันจะมีผลกระทบยังไงต่อราคาน้ำมันดิบไหมคุณครับถ้าสมมุติว่าประชุมแล้วเนี่ยยังให้ในส่วนของตัวเลขการผลิตที่เท่าเดิมอยู่ก็จะไม่ค่อยมีผลอะไรมากมายครับแต่ถ้าสมมุติว่ามีบางประเทศที่เขาบอกว่าผมไม่ค่อยอยากจะลดกำลังการผลิตเท่าไหร่แล้วแล้วก็ ราคาน้ำมันมีโอกาสจะร่วงได้นะครับ ถ้าสมมติคงที่อาจจะหนุนได้ไม่มากแต่ถ้ามีแนวโน้มจะไม่เอาด้วยเมื่อไหร่แล้วก็การลงของราคาน้ำมันดิบจะลงได้แรงกว่าการขึ้นนี่คือสิ่งที่สายเทรดเดอร์น้ำมันต้องเฝ้าระวังในช่วงต้นเดือนที่จะถึงนี้นะครับ ฝากเอาไว้ด้วยครับเอ่อคุณครับแล้วระยะสั้นๆนี้น้ำมันนี่เราควรจะเทรดหน้าอะไรดีครับถ้าคุยกันตามเทคนิคเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าจะต้องเป็นลักษณะของการเด้งขึ้นและ sell กลับลงมานะครับผมแต่ถ้าสมมติว่าผมจะต้องเทรดเองนะสำหรับราคาน้ำมันดิบอาจจะเลือกเป็นการเทรดแบบสองหน้าสลับกันไปก่อนเพราะมองว่าตลาดน่าจะรอฟังความชัดเจนทางด้านข่าวสารจากทางฝั่งของ โอเปก กับ โอเปก Plus ก่อนครับนักลงทุนครับนี่คือราคาน้ำมันดิบนะครับอ่าจบข่าวน้ำมันดิบไปนะทีนี้ต่อมาครับทุกท่านยังไม่หมดแค่นั้นฮะสัปดาห์นี้นั้นจะมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญซึ่งก็คือตัวเลข พี ซี อี ครับมีแนวโน้มว่าจะประกาศออกมาเนี่ยและชะลอตัวนะครับเป็นการคาดการณ์ของตลาดณขณะปัจจุบันนี้ถามว่าแล้วถ้าแนวโน้มเงินเฟ้อมันชะลอตัวจริงๆเนี่ยมันจะหนุนให้ทองไปทางไหนล่ะคุณครับมันสามารถที่จะหนุนให้ราคาทองคำนั้นสามารถปรับตัวสูงขึ้นได้ครับทุกท่านข่าวตัวนี้เป็นข่าวใหญ่ไหมเป็นข่าวใหญ่นะเพราะว่าเป็นตัวเลขเงินเฟ้อถือว่ามีความสำคัญที่สุดในสัปดาห์นี้ตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับทุกท่านยังไงจับตาดูไว้นะนี่ตามที่สำนักข่าวเขาเขียนหัวข้อ รายงานมาเลยนะจุดครับ expected to have slowed หมายความว่าคาดว่าน่าจะมีการชะลอตัวลงนะครับ และก็ประเด็นสุดท้ายที่จะต้องแจ้งให้นักลงทุนทุกคนได้ทราบนะครับว่าวันนี้นั้นเป็นวันหยุดของตลาดสหรัฐอเมริกา เพราะฉะนั้นกราฟถ้าเกิดว่ามันเคลื่อนไหวไม่เป็นไปดังใจนักลงทุนเนี่ยก็อย่าไปใจร้อนนะ วันนี้เป็นวันอะไรเหรอคุณครับ วันนี้จะเป็นวันที่เขาเรียกกันว่า Memorial Day ครับทุกท่าน Memorial Day นั้นเป็นวันรำลึกถึง บรรพบุรุษทหารที่เคยไปรบและก็เสียชีวิตนะครับ ถ้าแปลเป็นไทยนะ ดังนั้นก็เลยมีการหยุดของดัชนี และรวมไปถึงในส่วนของตัวตลาดตราสารหนี้อย่าง Bond Markets ด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถามว่ามันจะเทรดยากไหม ถ้าสำหรับนักทุนสายเทคนิคอาจจะไม่ยากเท่าไหร่ แต่ถ้าสมมติเป็นสายปัจจัยพื้นฐานความสัมพันธ์เหมือนผมเนี่ยเราอาจจะยากนิดหนึ่งครับ เนื่องจากว่าตัวกราฟบางตัวเนี่ยมันจะไม่ได้มีการเคลื่อนไหวครับทุกท่าน เห็นไหมครับ ตัว ยู เอส สิบ ปีของเราเนี่ยเวลามันไม่เดินนะ ตลาดมันปิดครับนักลงทุนครับ ที่เราจะดูได้ก็จะมีในส่วนของตัว Dollar Index นะฮะที่เริ่มมีการย่อตัวลงมา แต่โดยภาพรวมในระยะสั้นก็ยังอยู่ในเทรนด์ขาขึ้นอยู่ดี ส่วนดัชนีในตลาด Wall Street นะครับตรวจสอบชะตากรรมในช่วงเช้าวันนี้ พบเจอว่าอาการยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ยู เอส สามสิบ ห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งร้อย ตัว ยู เอส หนึ่งร้อย กับตัว ยู เอส ห้าร้อย เนี่ยจะมีความต่างกันครับ สามารถฟื้นตัวกลับขึ้นมาในวันศุกร์ได้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดี แต่ด้วยความที่ว่า ยู เอส สามสิบ นั้นยังคงขยับปรับตัวลง การที่ดัชนีเคลื่อนไหวสวนทางกันนะครับนักลงทุนครับ ซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะมีข่าวอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้เขาสวนทางกัน แต่ถ้าในระยะสั้นๆนี้ข่าวดังกล่าวเนี่ยมันหมดความแรงไปแล้วตั้งแต่วันศุกร์ มันจะทำให้ทั้งสามตัวเนี่ยมันคานกัน คำว่าคานกันก็คือว่า ยู เอส หนึ่งร้อย กับ ยู เอส ห้าร้อย ถ้าไม่ได้มีปัจจัยตัวใหม่มา มันก็จะขึ้นไม่ได้ ส่วนตัว ยู เอส สามสิบ นั้นถ้าไม่ได้มีปัจจัยตัวใหม่มา มันก็อาจจะยังลงต่อมากไม่ได้ ดังนั้นคุณกำลังจะพูดว่าอะไร สิ่งที่ผมกำลังจะสื่อก็คือว่าตัวของดัชนีนะครับ ใครที่เทรดเนี่ย นักลงทุนจะสามารถเทรดในกรอบ sideway ไปได้สักพักหนึ่งเลยล่ะครับทุกท่าน เพราะว่ามันเกิดการคานกันของตัวดัชนีครับ ซึ่งมันจะต้องเป็นการเคลื่อนไหวที่รอคอยปัจจัยตัวใหม่นั่นเองนะครับ ทุกท่านตามทันใช่ไหม อันนี้คือสถานการณ์ในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ขอบพระคุณครับผม
สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ Swap ฟรีค่า spread ถูกนะครับนักลงทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบ Ultra Low และที่สำคัญบัญชี Standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วย ซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักลงทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับ รายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกัน ยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะ ใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่ เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ หากว่าคุณมีความสามารถมากเพียงพอ Interstellar อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับเข้าร่วมการแข่งขันการเทรด โดยใช้บัญชี demo เพื่อแข่งรับรางวัลเงินสดจริงมูลค่ารวมกว่า หกพัน ยู เอส ดอลลาร์ แล้วแจกให้กับนักลงทุนในทุกๆเดือนเลยนะครับ โดยรอบแรกนั้นจะเป็นการแข่งขันประจำเดือนพฤษภาคม เริ่มตั้งแต่วันที่ หก พฤษภาคมถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ รายละเอียดอยู่ตรงแคปชั่นแล้วใครสนใจ และมีความสามารถมากเพียงพอ อย่าลืมนะครับ เข้ามาร่วมกันเยอะๆขอบคุณครับ